ศิษย์ฤาษีเณรคึกคัก งวดนี้มาไวจัดเต็มชัดๆ จุดเลขสุดแม่นฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ว่าไปแล้ววันเวลาก็ช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ผ่านมาแป๊บเดียวก็จะถึงวันที่ สิบหก กันอีกแล้ว แน่นอนค่ะสำหรับวันเริ่มต้นการทำงานของสัปดาห์ที่สองของเดือนดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทางที่จากผลงานในงวดก่อนๆถือว่าไม่ธรรมดา และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังมาไวจัดเต็มชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามข่าวๆ รวมทั้งคลิปที่ป้าปะได้ลงให้ในแต่ละงวด ก็คงพอที่จะจำกันได้ว่า ชุดเลขจากอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ณ อาสมฤาษีเณรหมู่สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือว่าปังและแม่นมาก ถึงแม้ว่าในงวดล่าสุด หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่เผยจะพลาดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเลขเข้าทั้ง ห้า เจ็ด และ เก้า และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ห้างวดก่อนหน้านี้ถือว่าปังและแม่นมาก โดยเฉพาะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ มีเลขลอยเด่นครบทั้ง แปด หก หนึ่ง และ หนึ่ง เจ็ด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ถือว่าเข้าตรงๆมาหลายสิบงวดแล้ว แต่ห้างวดล่าสุดถือว่าเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆ ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้มาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากข่าวคราวล่าสุดได้มีคุณป้าวัย หกสิบ ปีชาวกรุงเทพมหานคร ที่เปิดเผยว่ามีโชคจากชุดตัวเลขจากอาสมแห่งนี้สี่งวดติดแล้ว และที่สำคัญในงวดล่าสุดถึงแม้เลขในอ่างน้ำมนต์จะไม่เข้าตรงๆ แต่ก็ยังมีโชคจากเลขเซียมซีสองเก้ารับไปเหนาะๆหลายหมื่นบาท และวันนี้ถือเป็นวันดีจึงไม่รอช้าที่จะชวนลูกสาวพร้อมหลานสาวกลับมาแก้บน พร้อมกระซิบขอพรบริเวณข้างหูองค์กุมารทองเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพาย เพื่อหวังเฮงหวังปังอีกงวด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะก่อนกลับคุณป้าก็ใจดีเผยชัดๆทั้งชุดเลขปลายประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดที่ได้จุดถวาย ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ศูนย์แปด เก้าศูนย์หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ศูนย์แปด เก้าศูนย์หนึ่ง นอกจากนี้ยังใจดีเผยเลขธูปเสี่ยงทายที่จุดขอต่อหน้าองค์เจ้าสัวเฮงสวยๆอีกชุดคือ สามศูนย์สาม อีกรอบนะคะ สามศูนย์สาม เพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไปสวยๆทั้งสองชุดเลยค่ะยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะก่อนเดินทางกลับคุณป้าก็ไม่ลืมที่จะขอส่องชัดๆ ชุดเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่เคยให้โชคให้ลาภมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งตัวเลขก็ลอยเด่นชัดๆ ทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด หก หรือ เก้า แต่ถ้าลองจับคู่โดยพิจารณาจากแนวการเรียงตัวของตัวเลข ก็อาจจะจับได้เป็น ส อง สี่ หนึ่ง สอง หก เจ็ด สอง หก หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หรือ สาม สี่ สอง ส่วนชุด สอง ตัวใครชอบก็จัดไปสวยๆทั้งนั้น ทั้ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด หรือ เก้า เจ็ด ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบ หก ก็อย่าลืม เก้า กันนะคะ เพราะ หก กับ เก้า ก็คือเลขเดียวกัน สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆชอบคู่ไหนก็จัดกันไป เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในอ่างน้ำมนต์จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อย ปังหรือไม่ปังไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆเลขชุดนี้เคยให้เข้าตรงๆมาแล้วหลายสิบงวด เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ